น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบๆกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวพี่น้องจ้าได้อีหยังอีกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะทำเองทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้องจ้าส่วนมื้อนี้แม่น้องวุ้นได้ตำแตงหมูยอเนาะค่ะเนาะก็มีคลิปอยู่ค่ะเป็นคลิปสั้นเนาะค่ะน่าสิเฮ็ดคลิปสั้นปล่อยทางสโทคลิปช็อตคลิปสโทคลิปสั้นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ตำแตงหมูยอค่ะมื้อนี้ว่าตำเผ็ดค่ะกินเผ็ดมาต่อกันหลายมื้อแสบท้องเนาะค่ะเนาะผักของเฮาก็มีผักเกษตรค่ะพี่น้องจ้ายอดอ่อนๆผักเกษตรหน่อยหรือว่ายอดกฐินเนาะค่ะเนาะขนมจีนไว้ถ้าแก้เผ็ดค่ะแคบหมูทอดเองค่ะพี่น้องจ้าแคบหมูกับมาเด้อค่ะมื้อนี้กินกับน้องปอคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ามาค่ะลงมือกินกันเลยค่ะพี่น้องจ้าตำแตงหมูยอนำกันโลดค่ะพี่น้องจ้าบ่พูดล่ำทำเพลงเนาะค่ะเนาะ โอ้ยขอสดน้ำก่อนพี่น้อง แซ่บคือเก่า ตำแตงมันแนวน้ำไหลอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ แคบหมูทอดเองนะคะฟังเสียงค่ะ ปวด ฟังเสียงพี่น้อง แซ่บ ทอดเองนะคะคลิปแคบคลิปทอดแคบหมูก็มีนะคะ ตำแตงหมูยอแซ่บๆพี่น้องสดน้ำ ผักเกษตรยอดผักเกษตรหน่อย หูไส้พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย รสก็หลายหลายพี่น้อง แคบหมูกรอบๆ กัดแคบหมูจนว่า หูอื้อไหมพี่น้องมันมันกรอบหลาย แซ่บเข้ากันครับ ยำแคบหมูจนหูอื้อ หูอื้อพี่น้อง ยอดผักกระถินอ่อนๆบ้างเนี่ย กินกับป่นปลาดุกหมูหวานแซ่บแซ่บ แคบหมู เอฟ ซี ฝากมาให้ได้จ้ะน้องนอมสาวอุดรศิลามนสาวอุดร สองเพิ่น สดน้ำใส่พี่น้อง ขนมจีนม้วนใส่ ใส่เม็ดกระถินด้วยนะคะ มันมุนมากมักซีดาโอ้ยมักซีดา มะเขือเทศราชินีมันหวานอืม อืม กรอบผักแคบหมู พี่น้อง แซ่บ แซ่บพี่น้อง บ่เปล่าก็บอก ในผักเกษตรก็แซ่บ อืมก็เอาผักครับหมู ม้วนใส่รสผักเกษตร ยอดผักเกษตรกินกับป่นกบทั้งแซ่บ สดเอาพี่น้อง แต่หมักแตงมันต้องน้ำหลาย แม่น้องวุ้นน่ะเป็นย่ำกัดแคบหมูหูอื้อไหมพี่น้อง มันกรอบอะไร โอ้เริ่มเผ็ดขนาดบ่ใส่พริกแห้งได้จ้ามื้อนี้ สะอ่อนยอดผักเกษตร นี่อ่อนดีให้ ม่วนใช่พี่น้อง ขวบหัวหาอย่างเราพี่น้อง นี่ตัง ดื้อครับ ไอ้เท่มันเท่อะไร ถึงแล้วก็กิน อืม ค่ะ ข้าวปุ้นจุ่มน้ำตำมักแตง เข้ากัน สดน้ำ อืมเสียงรถไหมพี่น้อง ผักกระเฉดม่วนใส่ เผ็ด อืม อืม แซ่บพี่น้อง กรอบครับ ทอดเองแซ่บครับ ทอดเองกระปุกนึงเดี๋ยวซ้ำนี่แล้วพี่น้อง เผ็ดพี่น้องเอ้ยเริ่มเผ็ดแล้ว สดเอาลูก สดซอยหมูยอซอยกันมันหมด หมูยอแทงเดียวได้จ้ะนี่แทงละยี่สิบห้าบาท มาหั่นออกลวกออกได้หลากหลาย อืมแบบ โอ้ยเหมือนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ้าแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งอร่อยค่ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะตำแตงหมูยอหมดเป็นที่เรียบร้อยคือเก่าค่ะแม่กับลูกเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องจ้าได้ตำแตงหมูยอมาสู่พี่สู่น้องกินกันเนาะค่ะเนาะกินแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดซับเอ้ยกดกระดิ่งกดตัวพี่น้องจ้ากดกระดิ่งกิ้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 งและอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวเลยนะคะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอกับสิขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะแนะนำเมนูเข้ามาใต้คลิปคอมเมนต์แนะนำกันมาได้เด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นกับน้องปอขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย